ครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้งลูกโรลเลอร์นะครับ ตั้งแต่การเจาะนะครับยันการตาบเกลียวแล้วก็การติดตั้งนะครับ ผมว่า มีวิธีการยังไงครับสำหรับน้าๆที่ถามกันเข้ามานะครับ ว่าการติดตั้งลูกโรลเลอร์แบบนี้ครับทำยังไงครับสำหรับน้าที่อยากจะไปทำเองครับ ไปดูวิธีกันครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ คือปีกที่เราที่เราจะต้องการติดตั้งลูกโรลเลอร์นะครับ อันนี้ผมมีปีกว่างอยู่เดี๋ยวจะเจาะสาธิตนะครับ ผม ลูกโรลเลอร์นะครับผมโรลเลอร์ของค่ายเรานะครับผม ดอกนะครับ ดอกตาบเกลียวนะครับผมนี่นะครับขนาด หกคูณหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์มิลนะครับผมเกลียวมันจะประมาณหนึ่งมิลนะครับผมเป็นเกลียวมิลนะครับ นี่นะครับขนาด นี่ข้างกล่องเขาเขียนไว้นะเดี๋ยวผมให้ดู นี่ฮะเขาจะมีสามขนาดนะครับ นี่นะครับ ดอกตาบเกลียวจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ เขาจะมีหูหัวเขาจะลู่ไปตาม ตาม step นะครับ ต้องไล่จากหัวลู่อย่างนี้ไปก่อนครับ ดอกแรกนะครับ ใช้ดอกนี้ แล้วก็ถ้าได้เกลียวแล้วก็มาขยับมาเป็นดอกนี้แล้วก็ดอกนี้ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ขาจับนะครับ ขาจับ ขาจับไอ้ดอกตาบนะครับ ดอกสว่านใช้ห้ามิลนะครับผม ดอกนี้นะครับ เจาะรู โอเคครับ ไปดูวิธีการนะครับผม หาอะไรครับ ก่อนอื่นนะครับ วัดเข้ามาจากขอบปีกนะครับสองเซนนะครับ เพราะว่า ลูกโรลเลอร์เราโตสี่สิบมิลนะครับสี่สิบมิลก็ครึ่งหนึ่งก็ยี่สิบมิลก็คือสองเซนนะครับ วัดเข้ามา ประมาณสองเซนก่อนนะครับ จะภาพให้ แล้วก็ส่วนนี้ก็วัดกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางวัด ตรงนี้นะครับ เป็นกึ่งกลาง ตรงนี้วัดเข้ามาสองเซนนะครับ mark mark นะครับ แล้วก็สว่านเจาะเลยนะครับผม ผมจะเจาะรู ใช้สว่านดอกห้ามิลเจาะนะครับ ทะลุไม้พี่แอฟ โดนด่า <laughs> ขอโทษ โอเคครับได้รูแล้วนะครับ ทีนี้เราจะ อ่า สมมุติเราไปซื้อดอกมานะครับ ดอกดอกตาบนะครับ ให้สังเกตว่า ดอกที่นี่นะครับ เดี๋ยวให้ ซูมให้ดูใช่ ดอกที่เหมือนไอหัวเขาจะลู่มากที่สุดนะครับ ให้ใช้เป็นดอกแรกนะครับผม ลู่มากลู่ปานกลางแล้วก็ อันนี้ หัวลู่นิดเดียว อันนี้เอาไว้ล้างสุดท้ายครับ ให้ใช้ดอกนี้ก่อนนะครับนำก่อนนะครับ โอเคนะครับ วิธีการก็ ใส่ขาจับครับ ใส่ขาจับ น้ำมันครับ จุ่มน้ำมันนิดนึงนะครับ น้ำมันนี่อย่าขาดนะครับ อ่า นี่นะครับดอกตับ อ่าเดี๋ยว ค่อยๆขันนะครับดูให้มันตรงนะครับ ไม่ยากนะครับ ตับอลูนี่ ขันพอเข้าไปสักนิดแล้วคลายออกนะครับโยกเข้าโยกออกนะครับ หมุนไปสักนิดนึงแล้วก็คลายออกอย่างนี้นะครับ หมุนปุ๊บอ่าโยกออกนะครับให้มันคลาย ให้มันคลายขี้ออกมานี่ครับนี่ครับอย่าหมุนลูดเดียวนะครับ ขยับ นะครับ นี่ครับหมุนเข้าหมุนออกอย่างนี้นะครับค่อยๆค่อยๆไล่เข้าไปนะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ อ่าอลูตับง่ายครับผม โอเคครับนี่ได้แล้วครับ แป๊บเดียวนะครับ อ่า โอเคนี่ได้แล้วครับ ขันออก นะครับ เพื่อความชัวร์ของเกลียวนะครับ เราเปลี่ยนมาใช้ ทีนี้เปลี่ยนมาใช้ดอกไหนก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าอารูไม่หนาครับจะใช้ดอกกลางหรือดอกสุดท้ายก่อนก็ได้ครับแต่ผมจะใช้ดอกกลางนะครับ ล้างเกลียวอีกรอบนะครับ เปลี่ยนดอกนะครับ อย่าลืมครับน้ำมันครับ จุ่มนิดนึงนะครับ โอเค
ยาใส่ นึกว่ามันจะเล็กกว่าเดิมสักหน่อย
นี่นะ
นึกว่ามันจะทำ นึกว่ามันจะออกมาเล็กกว่าตัว แรกสักหน่อยใหญ่กว่าตัวแรกอีก
ครับอ่าโอเค นี่นะครับ หมุนโยกเข้าหมุนซ้ายหมุนขวาอย่างนี้นะครับ เป็นล้างเกลียวให้คมนะครับนี่
เนี่ยทำ
ลื่นแล้วครับ
กลางมา
เสร็จแล้วครับแค่นี้ครับ
จะลดน้ำหนัก ลงดันด้านค่อนข้างดันใหญ่
อ่าหันออก โอเค แค่นี้นะครับเราก็ได้เกลียวที่ปีกกันนะครับผม
น่าจะน่าจะตรงนี้น่าจะ
ทีนี้
เหมือนลาย
โรลเลอร์เราก็
ของจังวิษณุ
เอาน็อตตัวเมียออกก่อนนะครับ นี่ครับ
จะดูแข็งแรง
ขันเข้าเลยนะครับ สำหรับนานาที่ เอาไปใช้กับปีกที่มีรู รูอยู่แล้วแล้วเอาไป ไปร้อยรูเนี่ยครับไม่ได้ตับเกลียวเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันจะไม่แข็งแรงครับเราไม่ได้ออกแบบมาให้ทำอย่างนั้น แต่ถ้าจะทำคือต้องมาเปลี่ยนน็อตตัวนี้นะครับ
หายไปเยอะเลย
เห็นไหมครับ ถ้าเราตาบมันจะง่ายครับแล้วมันจะแข็งแรง แล้วบูทมันจะยันเวลาเราขันน็อตเนี่ยขันให้ตึงเลยครับ นี่ครับขันนี้ตึง แล้วก็น็อตตัวเมียครับตัวเนี้ย ขันล็อกอีกทีทีนี้แข็งแข็งสุดๆเลยนะครับความแข็งแรงไม่ต้องห่วงครับ น็อตตัวกลางนี่เอ่อน็อตตัวกลางนี่เป็นน็อตเลสนะครับรับน้ำหนักได้ห้าร้อยกิโลนะไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรง เดี๋ยวตัวล่างผมจะใช้นี่ครับตัวเมียก็ ใช้บล็อกเบอร์สิบหรือประแจเบอร์สิบนะครับ ขันครับ โอเค อือหือ นี่นะครับ วิธีการติดตั้งลูกโรลเลอร์ครับ ง่ายไหมครับ ง่ายนะครับผมแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ นะครับผมย้ำอีกทีนะครับนาๆที่จะเอาไป ดี ไอ วาย ใส่ปีก แล้วจะไม่ตาบเกลียวที่ปีกอย่างนี้นะครับผมผมไม่แนะนำนะครับ ที่ไปเจาะรูแล้วก็ ร้อยน็อตตัวนี้ทะลุเลยครับ มันต้องไปเสริมแหวนแล้วทีนี้น็อตตัวนี้มันจะดูสั้นนะครับ มีลูกค้าหลายท่านบ่นมานะครับผมไม่อยากให้ให้ทำนะครับผมผมอยากให้ตาบเกลียวอย่างนี้
มีลูกค้าสั่ง
เกลียวพวกนี้เราไป
สี่ห้าสติ๊กเกอร์
จ้างที่ ร้านมอเตอร์ไซค์หรือร้านกลึงอะไรเขาตามให้แป๊บเดียวนะครับมันไม่ได้ยากนะครับอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวข้างนี้ผมก็จะทำตับเนี่ยครับมัน ผมทำจริงๆไม่ถึงห้านาทีนะครับสองข้างนะครับผม นะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับไปติดที่ปีกครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม นี่ฮะ สองข้าง นี่ครับ เป็นไงครับการติดตั้งลูกโรลเลอร์อย่างนี้ครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับนาๆที่อยากจะสั่ง ลูกโรลเลอร์นี้ไปติดนะครับราคาก็สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับมีค่าส่งประมาณสามสิบบาทนะครับพื้นที่ห่างไกลก็ห้าสิบบาทครับ ต้องบอกว่าโรลเลอร์ชุดนี้นะครับ กำไรไม่เยอะนะครับผมทำมาจริงๆเอามาสำหรับติดงานให้ลูกค้านะครับผม
รางพวกปีก
แต่ก็มีลูกค้าหลายท่านที่เขาใช้ปีกอย่างอื่นแล้วอยาก
ไม้ใส่
เอาไปใส่เอาไปใส่ให้มันเป็น ชุดโรลเลอร์อย่างนี้ก็ขอขอซื้อเราก็ทำทำให้นะครับแบ่งปันให้สมาชิกครับย้ำอีกทีว่ากำไรไม่เยอะนะครับสำหรับท่านที่มีเครื่องกลึงหรือว่ารู้จักกับโรงกลึงนะครับ อยากจะทำอย่างนี้เองนะครับทางเราไม่สงวนสิทธิ์นะครับอยากรู้มิติว่าขนาดเท่าไหร่เนี่ยถ้าทำเองได้ทำ ทักมาขอรายละเอียดได้ครับเอาให้ได้นะครับผมรายละเอียดการทำนะครับผมไม่หวงนะครับเพราะว่ากำไรไม่เยอะครับลองไปสืบราคาดูได้นะครับวิธีทำนะครับ ไปกลึงคู่นึงนี่แพงกว่านี้แน่นอนครับผม นี่นะครับ มาติดตั้งมาอย่างนี้ อ่านี่ครับเป็นลูกโรลเลอร์ของค่ายเรานะไม่ยากนะครับ โอเคครับสำหรับการติดตั้งลูกโรลเลอร์สำหรับนาๆที่ถามกันเข้ามานะครับวันนี้ก็สาธิตให้ดูแล้วนะครับ ว่าไม่ยากเลยนะครับในการติดตั้งนะครับทำยังไงให้แข็งแรงนะครับลูกโรลเลอร์ครับต้องตาบเกลียวนะครับย้ำอีกทีต้องตาบเกลียวที่ปีกนะครับผม ใครจะไป ดี ไอ วาย อ่า เจาะรูแล้วไปลองแหวนแล้วขันยึดเอาอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับผมคือผมไม่ได้อยากจะขายของอย่างเดียวนะครับผมอยากให้ลูกค้าใช้ให้ปลอดภัยนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับนาๆที่ถามมาก็จัดให้แล้วนะครับผม ขอบคุณมากครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับน้องเค้กนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ